เชิญค่ะ
ค่ะพี่น้องยังอยากจะดูอีกไหมคะ ค่ะไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เปิด คลิปต่อไปเลยค่ะเพราะยังไม่เคยเปิดที่ไหนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นศาลค่ะ อันนี้คนละคลิปที่แล้วนะคะ ท่านเห็นไหมคะเขานั่งสุดท้ายเลยนะ แล้วก็เห็นด้านข้างหรือยัง เขาจะบอกว่าไม่ใช่เขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ
ช่วยเปิดไมค์ให้ท่านดรสามารถ
อันนี้ท่านเจริญจันโกมลเป็นประธาน นะคะ อันนี้
เขาบอกให้เสียบบัตรแสดงตนครับ
นี่มาตราต่อไปแล้วนะคะคนละมาตราแล้วนะคะ เห็นไหมคะเขาจะมีสส
เสียบบัตรแสดงตนหน่อยนะครับ ข้างหลังก็มีครับกำลังวิ่งมาก็มีครับเชิญเสียบบัตรแสดงตนนะครับ
ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะ สสนิรันดร์นาเมืองรักเนี่ยนั่งอยู่
ท่านที่อยู่นอกห้องประชุมครับเข้าห้องประชุม
ติดอยู่นะคะ นี่อันนี้ใส่เก๊ะนี่ ใส่ลิ้นชักนะคะคนละมาตราแล้วนะคะ คือดิฉันถ่ายไว้ทุกมาตราละค่ะ
ยังมีท่านใดไม่ได้เสียบบัตรครับ
อัน
ขอตรวจสอบองค์ประชุมนะครับ
นี้ท่านวิสุทธิ์ชัยอรุณนะคะเป็นประธานนะคะ
ส่งผลคะแนนครับ
อันนี้จะต้องไปเป็นพยานศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
310 ท่านครบองค์ประชุมนะครับ เป็นการลงมติในมาตรา 6 ไม่มีการแก้ไข
ยังไงก็ล็อกเลขไว้นะคะ 310ค่ะ
เชิญสมาชิกใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนครับ สมาชิกท่านใดเห็นด้วยกับ ร่างของกรรมาธิการไม่มีการแก้ไขโปรดกดปุ่มเห็นด้วยนะครับ สมาชิกท่านใดเห็นด้วยกับกรรมาธิการที่ขอสงวนความเห็นหรือผู้แปรยติ
เห็นไหมคะท่านนับได้ยังว่าเท่าไหร่แล้ว อ้าวนี่
ขอสงวนคำแปรยติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วยนะครับ
มี
ท่านใดเห็นควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียงครับ
หนุ่มหล่อมาเดินด้วยนะคะ เอ๊ะไม่ทราบนอนโรงพยาบาลหรือเปล่า
เชิญลงคะแนนครับ
เห็นบอกจะผ่าตัด อันนี้อีกมาตราหนึ่งแล้วนะคะคนละมาตรานะคะ
มีท่านใดไม่ได้ใช้สิทธิ์ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเก็บค่ะเดี๋ยวมาตราต่อไปนะคะ
และผู้แปรยติสงวนคำแปรยตินะครับ
อันนี้เห็นไหมคะ คนละมาตราแล้ว
ให้กดปุ่มไม่เห็นด้วยหมายเลข3นะครับ ท่านใดงดออกเสียงให้กดปุ่มงดออกเสียง
เพราะคนนั่งข้างไม่มีแล้วค่ะ
เชิญออกเสียงลงคะแนนได้ครับ
อันนี้ท่านเจริญจันทร์โกมลเป็นประธาน นะคะ เห็นไหมคะ รัวเลย
ผมขอปิดการลงคะแนนนะครับ เจ้าหน้าที่ส่งผล
มาตรวจสอบองค์ประชุม
อ้าวอันนี้คนละมาตราอีกแล้วนะคะมีสส เดี๋ยวท่านสังเกตคนที่ใส่เสื้อสีดำนะคะ เห็นไหมคะ
เรียบร้อยแล้วส่งผลคะแนนนะครับ
อันนี้ตั้งแต่เป็นสสมาเคยพูดครั้งเดียว
ความเป็นมาตรา 20 โปรดกดปุ่มเห็นด้วยครับ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะดูนะคะ เห็นไหมคะกดให้เขาอีก
สมาชิกท่านใดไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการที่ขอสงวนความเห็นหรือผู้แปรยติ
เจ้าของนั่งก็ไม่กด นะคะไปกดให้เขา
ที่ขอ สงวนคำแปรยติเพิ่มความเป็นมาตรา 20โปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
แล้วของตัวเองก็กด และยังกดให้คนอื่นอีกเป็นปึกเลย นะคะกดรัวเลย
เอาน้ำใหม่นะครับ
อันนี้สส
ช้าๆนะครับ
นริศรทองทิราชนะคะ
สมาชิกท่านใดเห็นด้วยกับกรรมาธิการ
จังหวัดสกลนคร นะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ที่ขอสงวนความเห็น หรือ
ยังไปกดให้คนอื่นเขาอีก
ผู้แปรยติที่ขอสงวนคำแปรยติเพิ่มความตามมาตรา
เสือกใช่พี่ปองบอกมันเสือก
20 โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
เห็นไหมคะ ไอคนที่ให้กดนี่มันก็เฮงซวย ตั้งแต่เป็นสสมา
สมาชิกท่านใดไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการที่ขอสงวนความเห็นหรือ
พูดก็ไม่เคยพูด ดิฉันจำได้พูดครั้งเดียวเพราะว่ามีคนพาดพิงถึงลูกสาวเขา
ผู้แปรยติขอสงวนคำแปรยติเพิ่มมาตรา 20 โปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
แล้วมาก็ต้องนั่งรถเข็น นะคะไม่มีศักยภาพเลยนะคะมาทีก็ต้องให้คนเนี่ยเข็นไม่รู้กี่คนจะกินข้าวก็ต้องให้คนเนี่ยนะคะเอาไปเติบแล้วเดี๋ยวก็ดูนะเขาเสียบบัตรทิ้งไว้แล้วเนี่ยเขาต้องพยุง แล้วก็ให้ทิ้งบัตรเอาไว้ให้คนนี้กดแทนอีกเพราะว่าถึงแม้จะมา
ลงคะแนนนะครับ เชิญใช้สิทธิ์ครับ
ก็กดบัตรเองไม่ได้ต้องให้ นริศรทองทิราชกดให้อีก
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เห็นไหมคะ
รอส่งผลด้วยครับ
ต้องนั่งรถเข็นนะคะ ท่านเห็นหน้าท่านจะได้รู้ว่าสสคนนี้เป็นใครอันนี้นี่อีกมาตราแล้วนะคะนี่อีกมาตราหนึ่ง
เห็นด้วย อันที่หนึ่งครับอันที่สองสมาชิกท่านใดเห็นด้วยกับกรรมาธิการที่ขอสงวนความเห็น
ดิฉัน ถ่ายทั้งวันเลยค่ะ นะคะถ่ายทุกมาตรา
หรือผู้ใดเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการโปรดกดปุ่มเห็นด้วยท่านใดไม่เห็นด้วยโปรดปุ่มไม่เห็นด้วยนะครับผู้ใดไม่เห็นด้วยงดออกเสียงโปรดปุ่มงดออกเสียงครับ
เนี่ยเห็นหน้าไหมคะ อันนี้คนละมาตราแล้วนะคะ เห็นไหมคะเห็นหน้าไหมคะ จะบอกว่าไม่ใช่เนี่ย เขาบอกไม่ใช่เขา
เชิญลงคะแนนครับ
นะคะ เห็นไหมคะ นี่นี่นี่
เชิญลงคะแนน
นี่ค่ะพี่น้องคะ ยิ่งลักษณ์เนี่ย จะรับผิดชอบอะไร เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย บอกว่าศาลเนี่ย ตัดสินตามคำของพรรคประชาธิปัตย์ ฟังรังสิมาอย่างเดียวจะให้รังสิมาไปเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ ดิฉันบอกเลยถ้าดิฉันเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญเลยมึงยิ่งกว่านี้อีกกูจะบอกมึงให้ แต่คราวนี้เนี่ย2 ล้านล้านเนี่ยนะคะ คลิปอันนี้เนี่ยถ้าดิฉันไปเป็นพยานศาล คราวที่แล้วดิฉันไปเป็นพยานศาลแล้วเนี่ยนะคะพรบที่มาของสวยกเลิกไปแล้วแต่ดิฉันยังมั่นใจในตัวดิฉันนะคะว่าดิฉันไปเป็นพยานครั้งนี้ มันชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะคะแล้วก็2 ล้านล้านจะต้องเป็นโมฆะแน่นอน พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ถึง50 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันเกิดมาชาติเนี่ย ถึงแม้ว่าดิฉันจะตายวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยดิฉันจะไม่เสียใจเลยที่ดิฉันเกิดมาแล้วดิฉันช่วยแผ่นดินได้ เพราะฉะนั้นยิ่งเละคะ คุณไม่สมควรที่จะเป็นแล้วนายกรัฐมนตรีเพราะว่าศาลได้ตัดสินของคุณไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะคะที่มาของสวคุณก็ไม่รับนะคะว่าศาลสั่งคุณไม่รับอำนาจของศาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณไม่รับคำสั่งของศาลคุณก็ไม่ต้องอยู่แล้วแผ่นดินไทยคุณออกนอกประเทศไปเลย ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะภารกิจของเราพรุ่งนี้อีกวันเดียวเท่านั้นนะคะจะเป็นของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะคะใครไม่มาในวันพรุ่งนี้ ท่านจะตกขบวนประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่รวมพลังนะคะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยขอให้กำลังใจทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ รังสิมารอดรัศมีค่ะ อันนี้ของหนูพี่เพิ่งเก็บ แม่เก็บจังเลย เก็บทั้งวัน